โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ AGS_Phet กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Monster Hunter ภาค Freedom Unite ครับโอเควันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับเป็นชุดของ Battle นะครับ ก็จะได้ status ประมาณนี้เลยก็คือSpeed Sharpener นะครับ Attack แล้วก็ Heal ก็คือจะรับมีดเร็วขึ้นนะครับเพิ่ม Attack เล็กน้อยแล้วก็เพิ่มเลือด 20 หน่วยโดยชุดนี้เนี่ยก็ไม่ได้หาจากไหนยากเลยครับ เราสามารถซื้อได้จากน้องแมวตรงนี้เลยนะครับไปที่ Armor นะครับน้องก็จะขายในส่วนของชุด Battle นี้นะครับ ราคา 1,500 ก็คือ รวมหมดทั้งชุดเนี่ยก็ราวๆ 7,500 ครับ 5 ชิ้นโอเคส่วนอาวุธที่ผมใช้นะครับเป็นอาวุธของ เกตเกียร์เพลย์นะครับก็คือตัว Raptor น้ำแข็งนั่นแหละโอเคโดย monster ที่เราจะมาตีในวันนี้นะครับก็คือเจ้าเอียนกุ๊กกูนั่นเองแล้วมาดูซิว่าอาหารเรามีอะไรบ้าง ผมจะใช้เป็น Great Mutton แล้วก็ Meat Wagon นะครับเพราะถ้าเกิดเรากินของประเภทเนื้อเนี่ย อ้าว <laughs> แมวยกแขนผิดข้างถ้าเกิดเรากินอาหารประเภทเนื้อ2ชิ้นนะครับเราจะเพิ่มเลือดนั่นเอง เอาแมวทำอาหารไปได้ไปแล้ว โอเคไหนดูซิ เยี่ยมนะครับเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นตอนนี้เลือดผมก็น่าจะแม็กเต็มหลอดแล้วนะครับ ผมจะมาตีเป็นตัวในกิลแล้วกันนะครับ อ่ะตีตัวนี้แล้วกันครับเอียนกุ๊กกูเนาะ ไอเทมที่ผมจะเอาไปเหรอ Hot Drink ไม่ต้องใช้ Paintball Triangle Bomb Spider Web พวกนี้ไม่ใช้โอเค ของน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ไป โอเควันนี้เราก็อยู่กับคิดเหมือนเดิม ข้อดีของการมา quest guild นะครับแล้วเรามาโซโล่เนี่ยก็คือ ของทั้งหมดจะเป็นของเรายังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถเก็บได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแย่งไม่ต้องไปแบ่งของกับใครนะครับ ถ้าเกิดเราเป็น quest ของ Village Quest เนี่ยแน่นอนครับของมันจะมีสำหรับ1คนเนาะแต่อันนี้เป็นของสำหรับ4คนและเราเก็บมาทั้งหมด ทั้งหมดเป็นของฉันยังไงล่ะ โอเค แบบนี้มีฝนตกด้วยฮะเดี๋ยวค่อย จริงๆเอา Lightning Rod มาเล่นก็ได้นะครับถ้าใครมีนะในแมปฝนที่มีฝนตก นะครับ โอเค ไหนดูซิถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะบินวนๆไปแมป6แมป4แล้วก็แมป5นะครับสำหรับเจ้าเอียนกูกู มาหรือยัง โอ้มาพอดีเลย ใช่ไหมเขาจะมานี่ไง เราสามารถมาชาร์จรอได้เลยนะครับ1 2แล้วก็3นี่ไง1ทีนอน ปาเพนบอลไป ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากตื่นเต้นเนี่ยก็พกแมวที่มีความสามารถในการขว้างระเบิดมาได้นะครับ แต่ว่าคิดเนี่ยเป็นสายตีล้วนๆนะครับ ไม่เคยขว้างระเบิด คือเจ้าเอียนกุ๊กกูเนี่ยเป็น monster ที่แพ้เสียงค่อนข้างมากนะครับ สังเกตจากหูที่มีขนาดใหญ่ของมัน คือหูมันใหญ่มากทำให้มันได้ยินเสียงได้ค่อนข้างดี เวลาที่เราปา sonic bomb หรือว่าปาระเบิดใส่มันเนี่ย มันจะเกิดการ stun ไปสักพักหนึ่งครับ แล้วมันก็จะโมโหนั่นเอง อารมณ์เหมือนนากาคุกะครับปาระเบิดเสียงใส่มันแล้วมันก็จะโมโห แต่มันจะ stun ไปพักหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน อันนี้เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ คุณผู้ชมอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรเนี่ยปาใส่ปุ๊บมันก็จะยืนค้างอยู่อย่างนี้ มันจะช็อกกับเสียง แต่ว่ามันก็จะโมโหเรานั่นเอง ก็คุณผู้ชมคนไหนที่เพิ่งมาตีมันครั้งแรกเนี่ยพยายามอย่าปาดีกว่านะครับเห็นไหมสังเกตว่ามันจะโกรธแล้วมันก็จะตีแรงขึ้นนะครับ โอเค ชิ้นส่วนที่พังได้ของเจ้าเอียนกุ๊กกูเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีแค่ส่วนหัวนะครับ ตรงที่เป็นใบหูมันนั่นแหละโอ้ย เห็นไหมครับว่ามันตีแรงขนาดไหน โอ้ยกาดเกือบแตก ไม่เกือบสิกาดแตกไปแล้ว และอีกอย่าง element ธาตุไฟของหมอนี่ก็แรงใช้ได้เช่นกันนะครับ เป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยทำลายหัวของมันให้ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่ drop item ที่หายากที่สุดแล้วของ monster ตัวนี้ นั่นก็คือส่วนหัวนั่นเอง โดยมันจะ drop เป็นกุ๊กกู ear นะครับ มีโอกาส drop ถ้าเกิดเราตีหัวมันแตกนะ ก็คือเป็น item ที่หายากและได้ใช้แน่ๆครับ กุ๊กกู ear นี่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะต้องใช้นะ เพราะผมต้องใช้ประโยชน์จากมันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการ craft หินที่มี skill Psychic ครับ หินที่มีความสามารถในการติดตามมอนก็คือต้องใช้หูของเอียนกุ๊กกูเหมือนกัน แล้วดาบที่ผมชอบเนี่ยก็ใช้หูของไอ้หมอนี่เหมือนกันครับ แต่มันแตกก็ยากประมาณนึง ส่วนใหญ่ผมจะตีมันตายก่อนที่มันจะแตก ก็คือจะเป็นปัญหาเลย ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยอัดคลิปไปแล้วประมาณสัก 4-5 คลิป แต่ว่า คือเรียกว่าไงดี ผมอัดคนเยอะเกินไปครับ มากัน4คนนะแล้วแบบตีมอนแค่2นาทีตาย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมมาอัดทีละคนดีกว่านะครับ บางทีก็อาจจะมา2คนถ้าเกิดเป็นพวก quest แบบช่วงแรกๆ ช่วง low rank อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบ สัก4ดาวขึ้นไปหรือ5ดาวขึ้นไปเนี่ยผมอาจจะอัดหลายคนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ อัดแค่คนเดียวหรือ2คนไปก่อนนะครับ นอกจากอัดกับคิดก็อาจจะอัดกับสโนบายบ้าง ถ้าสโนบายว่างงานอะนะ แต่วันนี้เรามาคนเดียว ไม่มีใครมาช่วยครับ แล้วก็ภาวนาให้ผมตีหัวมันแตกก่อนที่มันจะตาย เอ้ย ระวังท่าพุ่งของมันด้วยนะครับ เพราะว่า damage มันก็ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับ อ้าว กิ้งเลยขอโทษ เรากลับมาแล้วเย็นกุ๊กกู เอ้ยโหกลับมาก็ต้อนรับซะอบอุ่นใช่ กระดกย้ายไปหนึ่งที่ น่าจะย้าย map นะครับ โอเค map ที่เขาจะย้ายก็มี5กับ4นี่นะครับไม่ map ใดก็ map หนึ่ง โอเคดูท่าแล้วน่าจะไป4นะครับ เราเองก็รีบไปดักฟาดหัวเขาดีกว่า สวัสดีบูฟันโก มา ชุดที่ผมจะทำเป็นชุดต่อไปก็คือชุดของเจ้าเอียนกุ๊กกูนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่สีนี้นะครับผมจะทำเป็นตัวสีน้ำเงิน ก็คือเจ้าบลูเอียนกุ๊กกูนั่นเอง เฮ้ยหลบได้เฉย เป็นไปได้เนี่ยพยายามเคลียร์ไอ้ลิง รอบๆนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นปัญหาเลย ยิ่งถ้าเกิดเราโดนตดของมันเนี่ยเราจะติดสถานะตัวเหม็นแล้วเราจะไม่สามารถกินยาได้นั่นเองนะครับ โอ้ย แล้วมันจะชนแบบน่ารำคาญมากคุณผู้ชมเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะครับ แนะนำว่าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ คือมันจะชนผมไม่เสียจังหวะพอผมเสียจังหวะปุ๊บ กูกูก็จะมากระแทกหน้าผมนั่นเองนะครับ เอ้ยอย่าทำเขา โอเค คิดฝากถ่วงเวลาให้หน่อย จังหวะนี้จะเข้าไปตีหัวมันก็ได้นะครับช่วงจังหวะที่มันยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยพยายามเล็งหัวมันเอาไว้นะครับ โอเคช่วงพ่นไฟก็อ้าวไม่โดน ช่วงมันกัดมันก็จะยืนอยู่นิ่งๆเราก็สามารถทุบหัวมันได้ นะครับ ระวังหางมันด้วย <laughs> damage หางมันรุนแรงมากนะครับกูกูเนี่ยถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีชุดที่ถึกพอเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับ หัวในตีหัวได้ ตีหัวไม่โดนหัวเอาลิงก็ได้ ไม่ตายด้วยลิงเอ้ยโอเคหัวแตกแล้วเยี่ยมเลยนะครับ ผมชอบอาวุธของเยกุกูนะผมรู้สึกว่ามันเท่ดี แถมถ้าเกิดเอามาทำเป็นดาบใหญ่อะคือมันจะยาวมากๆครับและ hitbox มันก็จะไกลผมก็เลยค่อนข้างชอบเนาะ และผมต้องใช้หูของมันเยอะเลย โอเค เอานึกว่าจะย้าย map คือต่อให้หูมันแตกไปแล้วนะครับเราก็ยังสามารถปาเอา ถ้าเกิดเขาอยู่ในสถานะโกรธแบบนี้นะครับเราปาโซนิกยังไงเขาก็ไม่ตกใจหรอกครับ เรียกได้ว่าโมโหจนไม่รับฟังอะไรเลย ก็เป็นไปได้เนี่ยพยายามปาตอนที่เขายังไม่โกรธนะครับแต่ว่าพอปาเสร็จเขาโกรธอยู่ดีแหละ ต้องรอให้เขาหายโกรธก่อนแล้วค่อยปานะครับ ไหนดูซิ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป มา พ่นไฟพ่นไฟ พ่นไฟพ่นไฟทุบเข้าให้ เหวี่ยง เสย เหวี่ยงอ้าวอาวุธคือจะได้ โอเคครับใกล้จะตายแล้ว เวลาที่เขาใกล้ตายนะครับ สังเกตได้2อย่างคือ 1 เขาจะกระเพกหรือ 2 หูเขาจะพับลงนะครับ สังเกตตรงหูนะ สำหรับใครที่กำลังตีเขาอยู่แล้วกะจะจับนะครับ สังเกตหูของเขาให้ดี เพราะถ้าเกิดหูเขาพับเมื่อไหร่ก็คือเขาใกล้ตายแล้ว คุณผู้ชมก็อย่าตีเพลินแล้วกันนะครับ ถ้าตีเพลินนี่เดี๋ยวจะตายก่อนได้จับเอา ส่วนผมไม่มีกับดักมาจับครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะตีให้ตายทันทีเลยนะครับ แบบที่เขาไปนอนก็จะอยู่แมป2นะครับ โอเค และนี่คือความสามารถของ Speed Sharpener ครับ เราจะเหลามีดได้เร็วมากๆครับ ปกติจะเหลา3ครั้งเนาะ อันนี้ผมเหลาทีเดียวเสร็จเลยนะครับ จัดไป เขานอนหรือยัง โอเค เขายืนนิ่งๆแล้ว หรือยังวะ โอเค ในเมื่อเขาไม่นอนก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะไปหวดหน้าเขาเลย อ๋อ เขากำลังเดินมานอน ลืมไปว่าเขาเจ็บอยู่ เขาเห็นผมแล้วเขาจะนอนไหมวะ โอเค เขานอน พอนอนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถชาร์จใส่ได้เลย โอเค เหมือนผมจะเล็งไม่ตรงหัว ไม่เป็นไร เล็งไม่ตรงก็ตีไปเลยฮะ เดี๋ยวก็ตายละ ตาย โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่าเอียนกุ๊กกูนะครับ จริงๆผมก็ถ้าใครที่ดูใน live stream นะครับ จะเห็นว่าผมทำชุดของมันไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าในเมื่อผมมาอัดคลิปเนาะผมก็จะใส่ชุดที่ไม่เป็นการโกงมอนจนเกินไปนะครับ เพื่อให้คลิปมันดูสนุกนั่นเอง ก็จะใส่เป็นชุด Battle ที่หาได้ทั่วไปนะครับ ใครที่มีตังก็สามารถซื้อได้เลยนะ skill มันก็ค่อนข้างดีนะครับ Activate มาได้ถึง3 skill ด้วยกันเนี่ย ได้ทั้งรับมีดเร็ว ได้ทั้งเพิ่มโจมตี แถมยังได้เพิ่มเลือดอีกต่างหากครับ เป็นชุดที่ค่อนข้างดีเลย โอเคครับ เดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ